ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดกสิโทรเอาลาว กับพ่อแต้มเนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะวันจันทร์ที่5กันยายน 2565 แล้วค่ะ แอดกับพ่อแต้มจะพาพี่น้อง FC ไปเที่ยวลาวนะคะพี่น้องค่ะผู้สาวลาวมีแต่คนงามๆเด้อค่ะของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิเป็นตัวใดนั่นเนาะค่ะพี่น้องก็เข้าไปรับชมรับฟังจากพ่อแต้มพร้อมๆกันเลยค่ะ พ่อแต้ม
ครับ
ค่ะก็จะมาเอา แนวทางของลาวพัฒนานะคะจ้าลาวพัฒนาพ่อ
ลาวพัฒนา ครับ
จ้าวันจันทร์ที่5กันยายนนะคะพ่อ
ครับผม
ค่ะ ก็สิเอาไปฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะพาพี่น้องไปเที่ยวลาวเนาะค่ะพ่อ
เออ
จ้ะลาวมีแตะพูงามๆตัวเนาะลาวกับพ่อแต้ม
เออ
จ้ะ
พร้อมแล้วบอก
จ้าพร้อมแล้วพ่อ
เอา หลักสิบ 2 3 4
หลักสิบ 2 3 4เนาะพ่อหลักสิบ
ครับ หลักหน่วย
หน่วย
9 0 2
9 0 2เนาะค่ะ
ครับ เขียนแล้วบอก
จ้าเขียนแล้วพ่อ
จับคู่49 40 42
4 9 4 0 4 2เนาะพ่อ
ครับ
จ้า
39 30 32
3 9 3 0 3 2เนาะพ่อ
ครับ
จ้า
หลัก2กับ29 20 22
ค่ะ29แล้วก็อีหยังก็ถึงพ่อ20เนาะ20 22
เนี่ยไผมาโถกเขาเนาะบัด
ค่ะ
วิ่งรูด
วิ่งลูดนะพ่อ
ครับ
วิ่งลูด วิ่งลูดตัวใดเนาะพ่อ
เด่น3รอง4
เด่น3รอง4เนาะพ่อ
ครับผม
ค่ะ เด่นตัวไหนพ่อ
เด่น 3ครับ
ล่ะ เด่น3เนาะ
ครับ
เด่น3รอง4ค่ะอันจับคู่นี่มีตัวเด่นบ่พ่อเล่า
กะเน้น3ครับเน้น3หลายกว่า4นี่ละ
จ้าเน้น3หลายกว่า4เนาะ
39 30 32
ค่ะ
ครับ
39 3
49 40 42นะ6หาง
จ้าเน้นทั้งอัน49 40นี่เป็นตัวรองเหมือนบ่พ่อ
ครับผม
ค่ะโอ้อันหลักสี่นี่มี49 40แล้วก็อีหยังอีกคือพ่อ42บ่
42
โอ้ยพอมาเขียนเก้าสองตัวพ่อแม่มันจะออก49ซะบ่พ่อ
เช็คแล้ว
<laughs> เขียนหลักอัน49 40แล้วก็49อีกว่าสั้น ค่ะ ออกอีหลีสละเนาะ
เบิ่งหลักสิบหลักหน่วยมันเฮาก็ลงให้
จ้า ค่ะเนาะเดี๋ยวคองทวนนะคะหลัก10มี2มี3มี4เนาะพ่อ
ครับ
ค่ะหลักหน่วยมี9มี0มี2เนาะค่ะจับคู่เนาะค่ะมี 49 40 42เนาะค่ะ
ครับ ครับ
หลัก3เนาะค่ะมี39 30 32
งาน
ค่ะหลัก2เนาะค่ะมี29 20 22นะคะวิ่งลูด
ครับผม
ค่ะเด่น3รอง4เนาะค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะตัวเด่นที่ พ่อแต้มได้วงให้เนาะค่ะมี39 30 32เนาะค่ะ รองกับ49 40 42เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นลาวพัฒนาของพ่อแต้มเนาะค่ะว่า พรุ่งนี้ไปลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าลาวพ่อแต้มผู้สาวลาวเนี่ยสิงามสำใดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
โชคมันเอฟซี
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะพ่อ
ครับผมครับผม
ค่ะ ค่ะขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อพ่อ
ครับผมครับผม
<laughs> ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะนี่ก็เป็นลาวพัฒนาเนาะค่ะ5
ครับ
กันยายนเนาะค่ะ ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องว่าค่ะว่าพ่อแต้มสิพาพี่น้อง FC ไปเที่ยวสาวลาวงามๆบ่เนาะค่ะพี่น้องวันที่5วันจันทร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะหลัก10เนาะค่ะพ่อได้ให้มาเนาะค่ะ2 3 4เนาะค่ะพี่น้องค่ะหลักหน่วยเนาะค่ะพี่น้องมี9มี0มี2เนาะค่ะจับคู่ให้เนาะค่ะพี่น้องมี49 40 42เนาะค่ะ 39 30 32เนาะค่ะ หลัก2นะคะมี29 20 22นะคะวิ่งลูดเนาะค่ะเด่น3รอง4เนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อแต้มก็ได้ให้ เด่นเนาะค่ะ39 30 32นะคะรองก็คือ49 40 42เนาะค่ะพี่น้องหรือพี่น้อง FC เนาะค่ะมีตัวมักตัวชอบ อยู่ในใจเนาะค่ะก็สามารถเอามาใส่ในหลัก10หลักหน่วยได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะนี่ก็เป็นลาวพัฒนา ของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะพรุ่งนี้มาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องวันจันทร์ที่5กันยายนเนาะค่ะว่าสาวลาวของ พ่อแต้มนี่จะงามส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ค่อยลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะจับตา เบิ่งดีๆเด้อค่ะลาวพัฒนาพ่อแต้มนี่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สายวิ่งสายลูดเนาะค่ะกายาพาดเนาะค่ะพี่น้องวิ่งลูดเด่น3รอง4เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะพ่อแต้มก็ให้ เป็นแนวทางเนาะค่ะ ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ค่ะ ก็เป็นลาวเที่ยวลาวเนาะค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนาของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องสายวิ่งสายลูดก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเอาไปพิจารณาเบิงวิเคราะห์เบิงดีๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เอามาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะลาวพัฒนา พ่อแต้มด่วนๆเลยค่ะ ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC บ่ว่าไทยบ่ว่าลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะของพ่อแต้มก็มีให้พี่น้อง FC ตลอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ